ชิบหายแล้วฮุนเซน สวยแล้วมึง นะครับสวัสดีครับพี่น้องทางช่องป๋าหนุ่ยทีวีและทางช่องเขมรวันนี้นะครับนี่ก็เป็นคลิปที่2นะครับที่ออกมาวันนี้นะครับก่อนอื่นนะครับฝากการกดติดตามฝากการกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เรื่องที่จะมาคุยกันวันนี้นะครับเป็นเรื่องของศาลอาญาฝรั่งเศส ศาลอาญาฝรั่งเศสเตรียมที่จะออกหมายจับ2นายพลคู่ใจ ของนายฮุนเซน ซึ่งหนึ่งในจำนวนนั้นนะครับก็คือผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการกำลังพล ทหารบาร์บีคิวหรือ BHQ ของนายฮุนเซนเป็นกองกำลังอารักขา VVIP ส่วนตัว ซึ่งตรงนี้นี่นะครับศาลอาญาฝรั่งเศสได้มีการหยิบยกนะครับเรื่องที่เคยถูกเอามาพิจารณาแล้วครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้นะครับศาลได้ทำการหยิบยกขึ้นมาพิจารณาใหม่ เป็นการครบรอบวาระก็ปรากฏว่า นะครับหลักฐาน ในยุคที่นายฮุนเซน เป็นเขมรแดงอยู่นั้นเนี่ย ได้พบว่ามีนายพลคนหนึ่งนายพลสองคน ทำการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์คนเขมรด้วยกัน อันนี้คือความหายนะเริ่มต้นขึ้นแล้วแล้วคิดว่าอีกไม่นานนายฮุนเซนก็คงจะโดนกับเขาไปด้วย คือวันนี้เนี่ยนะครับนายพลสองคนผมจำชื่อเขาไม่ได้แล้วแต่ผมจำได้อยู่คนหนึ่งว่าเขาเป็นผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการกำลังพลบาร์บีคิวนะครับซึ่งคนนี้มีความสนิทชิดเชื้อไม่แพ้พลเอกเตียบัน ไม่แพ้นายพลสไนดึกเป็นเพื่อนร่วมรบกันมาแต่เก่าก่อน ปรากฏว่าวันนี้ฝรั่งเศสได้มีการพิจารณาเรื่องนี้นะครับแล้วได้มอบหลักฐานให้กับคณะลูกขุนได้ดูว่านี่คือหลักฐานที่ถูกส่งมาจากทางฝั่งเขมร นะครับและมีการพิจารณาเรื่องนี้เกิดขึ้นกันจริงๆ ผลของการพิจารณานะครับหลังจากไต่สวนแล้วเรียกมาก็ไม่มาเรียกให้ไปหาก็ไม่ไป ศาลพิพากษารับหลังจำเลยก็หมายความว่ายังไงครับหมายความว่าศาลได้มีการ พิพากษาแล้วตัดสินคดีนี้แล้ว ว่าไอ้หัวหน้าหน่วยบาร์บีคิวที่เป็นคนสนิทของนายฮุนเซนมีความผิดฐานฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เป็นอาชญากรสงครามในประเทศเขมรและรวมถึงนายพลอีกคนหนึ่งซึ่งผมจำชื่อไม่ได้ มีสองคนครับล็อตนี้มีสองคน แล้วล็อตต่อไปจะเป็นใครก็ยังไม่รู้อีกเพราะมันมีทั้งสไนดึกก็รวมอยู่ในนั้นด้วย แต่ว่าคิวยังไม่ถึงสไนดึก แล้วยังมีนายพลเตียบันอีกที่ไปร่วมรบจับมือกับนายฮุนเซนอีก โอ้สนุกเลยงานนี้แล้วถ้าสมมุติว่า ถ้ามันเป็นไปได้ เกิดวันดีคืนดีแม่งมีหลักฐานชี้ไปที่ตัวนายฮุนเซนว่าเป็นคนพาเวียดนามเข้าไปสังหารหมู่คนเขมรต่อจากนายพลพจน์ นายฮุนเซนซวยเลยนะครับฝรั่งเศสไปไม่ได้เลยนะ แล้วอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้เนี่ยนะครับ ศาลอาญาฝรั่งเศสเตรียมที่จะออกหมายจับ หมายความว่ายังไงฮะ ถ้าเกิดสมมติว่าออกหมายจับแล้วเนี่ย เราต้องดูกฎหมายนะครับว่าฝรั่งเศสกับเขมรเนี่ยมีกฎหมายส่งผู้ร้ายข้ามแดนกันไหมถ้ามีเรียบร้อยเลย หลักของกฎหมายส่งผู้ร้ายข้ามแดนนั้นหมายความว่าต้องจับตัวหรือนำตัวผู้ที่กระทำความผิด นะครับกฎหมายอาญานำส่งได้ ยกเว้นพวกผู้ลี้ภัยทางการเมืองอะไรพวกนี้ถึงต่อให้มีกฎหมายระหว่างประเทศกันเนี่ยนะครับ ส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนกันเนี่ยถ้าเขาจะยกเว้นผู้ลี้ภัยทางการเมืองไอ้พวกนี้จับส่งไม่ได้ แต่ถ้าเป็นการก่อคดีขึ้นมาพวกนี้จับส่งได้แล้วแน่นอนครับผมก็เชื่อว่าฝรั่งเศสกับเขมรเขาน่าจะมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมานานแล้วผมเชื่อว่าเขาน่าจะมีกฎหมายส่งผู้ร้ายข้ามแดนซึ่งแน่นอนครับ นายฮุนเซนอาจจะต้องเอาตัวหลอกเอาตัวเพื่อนฝูงสองคนนี้ไปส่งให้ฝรั่งเศส เพราะนายฮุนเซนนี่หลอกทุกคนครับ หลอกแม้กระทั่งตัวเองก็หลอกว่าไอ้ลูกที่เลี้ยงกันอยู่ทุกวันนี้ลูกที่กูส่งเสริมทุกวันนี้เป็นลูกกูเองซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นลูกติดผัวเก่าไอ้ฮุนมาเน็ตไม่ใช่ลูกแท้ๆแต่นั่นเรื่องส่วนตัวเขาไม่เป็นไรเรากำลังเอาเรื่องนี้ว่านะครับคือการที่ศาลฝรั่งเศสนี่นะครับจะออกหมายจับสองนายพลคู่หูของนายฮุนเซนเนี่ย เขาได้บอกในรายละเอียดคร่าวๆไว้ว่า เนื่องจากว่าบุคคลทั้งสองเนี่ยนะครับ ไม่เคยนะครับมาโต้แย้งนะหรือไม่เคยมาแสดงตนต่อศาลอาญาของฝรั่งเศสตามที่ถูกกล่าวหาไว้ และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับภาพหลักฐานต่างๆของนายพลสองคนนี้เนี่ย ทางฝรั่งเศสนะครับก็มีหลักฐานว่าคุณไปปาระเบิดทำให้คนเขมรต้องตายคุณเอาปืนไปยิงใส่เขากลางที่ชุมนุมแล้วเขาตาย นะครับซึ่งทางเขมรทางฝรั่งเศสบอกว่าเรื่องนี้จริงๆก่อนที่จะมีคำพิพากษามาเนี่ย ศาลอาญาฝรั่งเศสเคยได้ยื่นหนังสือไปถึงนะครับไปถึงนายตัวนายฮุนเซนแล้วว่าขอให้พิจารณาเรื่องนี้เพราะเป็นเรื่องอะไรครับเป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้นภายในเขมรขอให้เขมรได้จัดการไว้ก่อน แต่ถ้าเกิดว่านอกเหนืออำนาจของตัวเองแล้วไม่สามารถจะกระทำอะไรได้ก็ศาลโลกไม่ศาลโลกไอศาลอาญาฝรั่งเศสก็จะเป็นผู้ที่มีหน้าที่จัดการเรื่องนี้เองแต่ปรากฏว่าเรื่องนี้พอส่งไปแล้วนะครับนายฮุนเซนก็เงียบ รัฐบาลทหารเขมรเงียบ ไม่มีใครพูดถึงเรื่องนี้อีกเลย นะครับศาลเขาจึงมีความจำเป็นที่ต้องหยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาพูดขึ้นมาคุยกันและอีกไม่กี่วันนี้เขาจะออกหมายจับ นั่นหมายความว่า ถ้ามีการออกหมายจับจริงๆ ไอ้สองคนนี้จะอยู่ยังไง แล้วฝรั่งเศสจะมีตำรวจหน่วยราชการลับมาตามจับมาตามล็อกในถึงในประเทศเขมรไหม พี่น้องคิดว่าเป็นยังไงความเห็นเป็นยังไงก็ฝากแสดงความเห็นด้วยนะครับอันนี้คือความซวยแล้วถ้าเกิดสมมุติว่านะครับฟ้าฝนมันยังตกเปียกได้ถ้าความจริงมันเห็นชัดๆผมว่านายฮุนเซนก็ไม่น่ารอด ฮุนเซนน่าจะไม่รอด และผมก็เชื่อสนายดึกก็ต้องโดนเตียบันยังไงก็ต้องโดนแล้วถ้าตัวพ่อโดนขึ้นมาเมื่อไหร่ไอ้สองตัวที่เหลือนี้ก็ต้องโดนตาม ทั้งสนายดึกทั้งเตียบันก็น่าจะโดนกับเขาไปด้วย นะครับก็ลองดูนะครับให้พี่น้องลองแสดงความเห็นดูว่าเรื่องนี้ฮุนเซนเขาจะออกตัวยังไงจะยอมส่งตัวให้หรือไม่หรือว่าจะถูกจับจะมีพวกหน่วยสืบราชการลับมาสืบจับในประเทศกันเอาเอง ก็ลองดู เอาละครับสำหรับคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ฝากการกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ถ้าเกิดท่านใดต้องการสนับสนุนรายการป๋าก็สามารถที่จะสนับสนุนได้ตามที่อยู่ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนี้สำหรับคลิปที่2นี้ต้องล่ำลากันไปก่อนกราบขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงครับสวัสดีครับ